ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคเพื่อนๆก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เก้านะครับเพื่อน อ่า ว่า เกิด การทุบกันแล้วนะครับเพื่อน กว่าจะทุบนะ เล่นซะงงเลยนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่ามาดู บิทคอยน์ ใน Time Frame Day กันก่อนนะครับเพื่อน ใน Time Frame Day นะครับก็แท่งเทียนนะครับเป็นแท่งสีเขียวนะครับเพื่อนซึ่งถ้าเขียวประมาณหนึ่งนี้นะครับ Stochastic นะครับก็จะขึ้นไปอยู่ที่ปิดที่น่าน่าจะประมาณเจ็ดสิบไม่หนีจากนี้มากนะครับเว้นแต่ว่าอีกเอ่อประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเนี่ยมันทุบลงมาแรงนะครับเพื่อนอ่าถ้าเกิดแท่งแท่งเทียนแท่งนี้กลายเป็นสีแดงนะครับก็ ก็อาจจะปิดเหนือห้าสิบขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่แถวหกสิบนะครับ แปลง่ายๆว่า ตรงนี้งงๆนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันจะออกท่าไหนนะครับถ้าสมมุตินะครับถ้าเพื่อนๆอินว่ามันจะขึ้นต่อนะครับเพื่อนๆดูสามแท่งนี้นะครับ อ่า ก็มีความเป็นไปได้นะว่าเอ้ยมันจะเด้งขึ้นก่อนแต่ในมุมผมนะครับผมเองก็มโนคร่าวๆนะว่า มันน่าจะต้องลงปรับตัวเป็นขาลง ต่ออีกสักหนึ่งขานะครับก็ยังมองอยู่ว่าตรงเนี้ย มันลงมาเป็นขา A นะครับ เดี๋ยวนะตาลายเลยนะเดี๋ยวลบทิ้งให้หมดก่อนนะครับ อันนี้ที่ทำการบ้านนะผมทำการบ้านเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นี่แหละนะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะผมผมมองว่ามัน break channel ขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็คืออยู่ในโซนแถวๆโซนตรงนี้นะครับแถวๆสักต่ำกว่าคือถ้าไม่ได้ปิดไปเหนือกว่าแสนหนึ่งนะครับก็แนวโน้มนะมีโอกาสปรับตัวเป็นขาลงทีนี้นะครับก็จะมีโซนสีแดงตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณแสนกับ เจ็ดพัน จนไปถึงแสนกับ แปดพัน โดยประมาณนะครับ แสนเจ็ดพันห้าร้อย ถึงแสนแปดพัน เนี่ยโซนนี้นะครับถ้าเข้าไปราคาเข้าไปอยู่ในโซนนี้แล้วมีแท่งเทียนแบบอ่า rejection ทุบลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชุดตรงนี้นะน่าจะเป็นจุดที่จะเป็นกลับตัวเป็นขาลงนะผมก็ยังมองอยู่ว่ามีโอกาสเคลื่อนที่เป็น เอ บี ซี เด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่ว่าความความเป็น เอ บี ซี ตรงเนี้ยที่ที่เขียนตัว B สีเขียวตรงนี้ไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะจบอยู่ที่ชุดตรงนี้นะครับแล้วก็ลูดลงเลยเนาะตัวเนี้ยอาจจะ อาจจะขยับมาแถวๆตรงนี้นะครับอ่าใกล้เคียงประมาณนี้เนาะตัวเนี้ยก็ทุบลงก่อนแล้วก็เด้งขึ้นแล้วก็ทุบลงนะ จะประมาณนี้นะก็ผังคร่าวๆจะประมาณนี้แหละนะครับแต่ทีนี้นะครับก็ได้ลองไปรีวิวดูนะ timing นะโดยส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าเรามโนว่าจะจบแถววันที่สิบแปดเนาะก็เด้งชุดขึ้น B เนี่ยเด้งขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะจบ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ โดยประมาณนะอ่าใกล้เคียงนี้เนาะก็คือแนว sideway up ตรงเนี้ยน่าจะไปจบอยู่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ไส้ในเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะออกเป็น A B C ประมาณอย่างนี้ได้ไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีแหละเนาะแต่ว่าทีนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยมันทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดอันนี้แบบกาวมโน ให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงนะครับ พอดีใน TradingView นะมันก็ขึ้นมาเนาะว่าวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีประกาศตัวเลขนะ something นะครับ เป็น core inflation rate นะครับอ่า inflation rate นี่แหละนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งนะ อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ผมเลยมองว่าเออว่ะหรือว่ามันจะทำให้ราคาเนี่ยมันรูดลงได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันดูนะครับ แต่ทีนี้นะครับมันยังมันยังเหลือ timing อีกตั้ง สอง วันนะครับ ตีกลมๆว่า สอง วันนะเมื่อนก็ลองไปพิจารณากันดูนะ อาจจะเป็นขาขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปให้ดูภาพตอน ตอนที่มันเด้งในรอบก่อนหน้านะนี่ คล้ายๆนะเพื่อนๆเนี่ย เด้งตรงนี้นะ อีก สองสามวันบางทีมันเด้งขึ้นพรวดขึ้นไปเนาะแล้วก็ดัดหลังด้วยการทุบลงมาแรงๆนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะก็ มีความเป็นไปได้นะ ก็ลองตี ลองตีแบบ retest ลงมาอย่างนี้เนาะแล้วก็โยกขึ้นไปเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด โดยประมาณนะ หนึ่งจุดสอง อ่าเดี๋ยวผมลองแก้ค่าตรงนี้นิดนึงนะ หนึ่งจุดสองเจ็ด อ่ะ สมมุตินะ ไปถึงไหมเนี่ยใกล้เคียงนะ อ่า หนึ่งจุดสองเจ็ด โดยประมาณนะครับเมื่อก็ลองไปพิจารณาดูนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ อ่ะทีนี้นะ อันนี้นะ โดยประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราลองไปตีในชุดตรงนี้ดูนะครับว่าเฮ้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ Sto ขึ้นไป overbought อ่าเพื่อนๆลองดูนะ ใน time frame day นะ Sto ขึ้นไป overbought นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมา ไม่หลุด low นะครับ แถมเอ้ยหลุด low ไหมหลุด low เล็กๆนะครับเพื่อน ก็ทำหลุด low เล็กๆ เกิด divergence อีกดอกหนึ่งนะ ตรงนี้ก็คือตีโค้งกลับขึ้นไปเนาะตรงตรงนี้ก็ลุ้นๆนะว่าตรงนี้มันขึ้นไป A B C ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ใน loop ปัจจุบันนะครับปึ๊บอ่ากลับมามองภาพปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่มันจะทำพฤติกรรมเดิมๆเนาะทีนี้ลองตีเป็น เราลองตีเป็นตัว Fibo เนี่ย ของทั้งชุดนะครับ ก็ แนวที่น่าสนใจนะ ที่เราตีกันไปเมื่อกี้นะ อยู่แถวกรอบตรงนี้นะครับ ทีนี้ลองมาตี retracement อีกแนวหนึ่งนะ สวนกลับขึ้นไปนะครับเพื่อน ไม่รู้ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ถูกหลักหลักการหรือเปล่า แต่ว่าผมลองตีดูประมาณนี้ เฮ้ย มันก็พอเทรดได้ตังค์นะ อ่ะ นี่นะครับ หนึ่งจุดสอง จะอยู่ที่แสนกับแปดพันนะครับเพื่อน อ่า เริ่มมีแนวแล้วนะครับเพื่อน ตัวนี้นะ แล้ว หนึ่งจุดสองเจ็ด เนี่ย อยู่ที่แสนกับแปดพันห้าร้อย อ่า ก็คือตรงนี้จะเป็นกรอบขอบบนนะครับ ของชุดนี้นะ อ่า ก็ ก็คืออาจจะขึ้นปรื๊ดขึ้นไปนะ เป็นแท่งปรื๊ดนะครับ แล้วก็ถ้ามีแท่งแดงปรื๊ดกลับลงมานะครับ ก็คือแปลง่ายๆว่าจบแล้วนะครับ ทีนี้ Sto เนี่ย loop ก็กำลังจะขึ้นไป overbought นะครับเพื่อน แล้วก็ timing อีกประมาณ สอง วัน สมมุติว่าพรุ่งนี้เป็นแท่งซึมๆ มาลื่นขึ้นแท่งเขียว เขียวอีเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยแท่งทุบปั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 บนะครับ ก็ เรียบร้อยนะเพื่อนๆ เนี่ยมารอรับแถวแถวฐานเดิมนะ แถวแถวแสนหรือหลุดแสนไปนิดนึง เก้าเก้า อะไรตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อน ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับ โซนตรงนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะ คุยกันเป็นโซนหูถ้วยนะครับเพื่อน หูถ้วยระยะแบบ ระยะประมาณตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะ เกิดท่าไหนก็ได้แหละนะครับ ก็ผมก็มโนไว้ว่า มันต้องเป็น เอ บี ซี นี่แหละนะ เออ ผมยังคิดอยู่ว่ามันน่าจะลงมา เก้าหมื่น กลางๆนะ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็เป็น ความหวังส่วนตัวนะ ว่ามันจะลงมาให้เรารับของอยู่โซนตามแสนนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม <laughs> บางทีนะครับ ลงมาจริงๆ แล้วเด้งไม่ไม่ไปไหนเนาะ ไม่เบรกนะครับ แล้วก็ลูดลงต่อ กลายเป็นปรับตัวเป็นขาลงก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน ตรงนี้ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ แต่ว่า อย่างน้อยเนาะเราก็มาวางแผนรอไว้ก่อนนะครับ แผนการนะ เอาแบบง่ายๆเนาะ ใน time frame day เนี่ยก็ ผมยังคิดว่ามีโอกาสนะครับ ที่มันจะเด้งขึ้นกลับไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเด้งสูงได้ขนาดไหนนะครับ เช้านี้ก็จะปิดแท่ง week อยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ยแท่งออกแนวเป็น doji เขียวแบบหน่อยๆนะครับ ถ้าปิด week อย่างนี้นะครับ ก็นี่เพื่อนๆดูแท่ง week นะ ก็เป็น doji ด้านล่าง ซึ่ง doji ด้านล่างไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นนะ มัน มันก็คือมีคนมารับของอยู่ในโซนนี้แหละนะ บางทีมัน ดัดหลังด้วยการ week หน้านะเป็นแท่งแดงแป๊ดนะครับเพื่อนๆก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆถ้าออกแนวแดงแป๊ดนะมันอาจจะต้องซึมๆลงไปอีกสักสอง week นะโดยประมาณจะประมาณนี้นะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับผมเองก็ลุ้นนะจริงๆเอาเข้าจริงๆก็ลุ้นให้มันเด้งขึ้นก่อนนะไปสักแสนแปดพันแล้วค่อยรูดลงเนี่ยอย่างที่วิเคราะห์ไว้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะผมคงวิเคราะห์ได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนคือกราฟมันยังไม่ได้ขึ้นเวอร์นะอ่าก็รอดูกันก่อนก็ได้นะครับก็ยังมีจริงๆยังมีแนวต้านอยู่ที่แสนกับ หกพันแปดร้อย หรือเออแถวๆตรงนี้แหละ spike นี้นะ ยังไม่ถูกเบรกนะครับก็ยังพอจะมองเป็น A B C X A B C นะเออเอาเขาดิ อาจจะ C อย่างนี้ก็ได้ถ้ามันยังไม่เบรกตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในสี่โมงกันไส้ในกันนิดหนึ่งนะครับว่าพอมโนเป็นยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับในสี่โมงนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆจะเห็นแท่งเทียนประมาณนี้เนาะซึ่งเช้านี้นะ เมื่อเช้าตอนตีสี่นะผมตื่นมานะมันยังไม่รูดมากนะครับมันยังเด้งขึ้นไปเหมือนจะ break channel ขึ้นไปเนาะปรากฏว่า มันพอไปชนนะครับมัน อึมครึมอึมครึมแล้วมันก็รูดลงเลยนะครับเพื่อนก็เช้านี้นะประมาณตีห้าครึ่งนะไหลเป็นน้ำนะครับเพื่อนแล้วก็ไหลต่อเนื่องนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะครับเป็นแดง engulf ของสี่ชั่วโมงไปแล้วนะครับก็เลยมโนว่า มีโอกาสจะหลุดกรอบตรงนี้นะครับรูดลงมาเนาะปรับตัวเป็นขาลงระยะสั้นนะครับหรือจะมองเป็นชุด A B C คืออย่างนี้ครับขาเนี่ยมันไม่ควรหลุด ถ้ามองขึ้นต่อนะครับไปที่แสนกับแปดพันเนาะ ผมยังมองว่าขาเนี่ยไม่ควรหลุดแสนกับห้าพันนะ เออ ไม่ไม่ควรนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไม่ควรหลุดขานี้แล้วกันนะแสนสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบนะโดยประมาณเอ้ยแสนสี่พันเก้าร้อยโทษทีครับตัวนี้นะ ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยก็ก็คือไดลงเลยนะผมว่านะมีความเป็นไปได้นะครับเพื่อนก็ไดลงมา รับที่เมสองร้อยนะครับแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นจังหวะนะที่ผมมโนไว้ ก็คือนี้มีแนวรับอันนึงนี้ก็มีแนวรับอันนึงนะครับอยู่แถวแถวโซนนี้นะสองโซนนี้นะครับเพื่อน ก็จะประมาณนี้แหละนะก็เอาเป็นว่ารอลุ้นกันดูนะแต่มันแดง engulf แล้วนะเพื่อนๆก็แหมประกาศตัวเป็นขาลงหรือเปล่านะไม่รู้ engulf หลอกหรือเปล่าอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็ น่าน่าน่าเสียวแล้วแหละนะครับเพื่อนอ่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันบ้างนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เนี่ยที่ผมว่าเนาะมันประกาศเป็นขาลงนะตรงนี้นะป๊าบนะครับจะปิดแท่งอยู่อีกห้านาทีแล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ engulf แบบรุนแรงนะครับเพื่อนผมว่าต้องมี panic sell ในเช้านี้แหละนะในอีกหนึ่งชั่วโมงหน้านี้บางทีอาจจะ อาจจะหลุดแสนกับ สี่พัน หรือเปล่านะ อาจจะแบบเฮ้ยเฮ้ยมันลงเว้ยเฮ้ยเพื่อน ช่วยกัน sell ลงมานะเออก็ไม่แน่นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะถ้าเมื่อไหร่หลุดแสนกับ สี่พันเก้าร้อย ตรงนี้นะ ก็วิ่งหนีกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จะมี trend line ตัวเนี้ยเป็นเริ่มเป็นช่องแคบนะอ่าให้หลุดหลุดหลุดกรอบนี้ก็น่าจะไหลนะตามเส้นแดงหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับ ทีนี้ในผังที่เรามโนกันไว้นะ <coughs> ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะบางทีทุบแล้วก็ดึงกระชากทุบดึงกระชากวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ตรงเนี้ยเป็นกรอบแบบ sideway แบบแปลกๆแล้วกันเนาะเออ เนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นหนึ่งหรอ เป็นไปได้ไหม ผมไม่แน่ใจเลยนะเนี่ยพุ่งขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออมันก็เหมือนใน ภาพที่เคยดูดูมานะครับว่าแบบเป็น เขาเรียก อ่า rising wedge ไหมผมจำไม่ได้เหมือนผมจำชื่อไม่ค่อยได้นะแต่เป็นเหมือนคลื่นหนึ่งพุ่งๆสองนิดๆแล้วก็สามขึ้นมาหน่อยๆสี่กระจ๋องเดียวห้าอยู่อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือทั้งแผงเนี่ยนับเป็นคลื่นหนึ่งหรือเปล่านะแล้วก็รอย่อตัวอย่างเงี้ยเนาะอ่า หรือเป็นคลื่นชุดชุด A อะไรเงี้ยเนาะ เออเป็นห้าคลื่นนะครับเป็นห้าคลื่นแล้วก็ลงมาอย่างงี้นะครับเพื่อยิงขึ้นต่อไหมนะอันนี้เป็น question อยู่นะเออก็ผมก็ยังลุ้นๆอยู่นะก็คิดว่านะมีโอกาสเกิดได้ผังเนี่ยเกิดได้ทั้งสองแนวนะผังเขียวผังเหลืองเนี่ยก็เลือกเลือกกันดูนะ <laughs> แต่ผมอะแอบ sell มาแล้วแหละนะก็อย่างที่ว่าไปเนาะ sell ปุ๊บติดดอยไปแล้วนะครับเมื่อเช้านี้แต่พอตื่นมาอีกทีนะตีห้าครึ่งนะครับเฮ้ย เฮ้ยกลายเป็นบวกไว้เฮ้ยนะอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะผมทุนถั่วๆอยู่ประมาณแสนกับอ่า ห้าพันเก้าร้อย โดยประมาณเนาะตอนนี้เนี่ยกำลัง นั่งยิ้มอยู่นะ <laughs> นั่งยิ้มอยู่หน้าคอมนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะของ Bitcoin ผมว่าก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะสโตมันยืนได้แต่ว่าถ้ามันทุบหลุดตรงนี้เนี่ยก็ดูไม่ค่อยสวยนะครับจะประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาดูอีเทอร์กันบ้างเนาะก็โอ้โห แท่งแดงมาคือมานะครับเพื่อนเดี๋ยว เราไปดูภาพ week กันก่อนนะครับเช้านี้นะถ้าปิดอย่างนี้นะครับ week นี้เป็นสีแดงนะครับเป็นแดงเซียนนะครับ เป็นแดง doji นะครับก็เลือกทางได้ทั้งสองทางแต่ว่า Sto cross แล้วนะเพื่อนๆก็รอลุ้นกันดูนะ <coughs> ว่ามันจะออกท่าไหนเนาะบางที บางทีมัน sideway นะแล้วมันก็เด้งขึ้นต่อได้อยู่นะเพื่อนๆก็ตัวนี้นะผมก็ยังมองว่ามันต้องลองเออมันต้องรอ บิตคอยน์ นั่นแหละเนาะอ่ะไม่รู้ออกท่าไหนนะครับช่วงนี้อเมริกาก็ปั่นป่วนนะเพื่อนมี น้องที่เข้าไปอยู่เนี่ยก็ เขาก็บอกว่าเหมือนจะมี สงครามสงครามอะไรอย่างเงี้ยไหมมีประท้วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ก็ ลุ้นดูนะ ทองอาจจะขึ้นนะเมื่อเช้าแอบเปิดดูทองเหมือนจะขึ้นไปหน่อยๆนะ ไม่หน่อยแล้วล่ะนะเนี่ยเริ่มอ๋อก็หน่อยๆนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุกรุ่นขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราดูอีเทอร์หน่อย พูดพูดเซพูดสนานเลยเนาะอ่ะมาดูอีเทอร์นะในอีเทอร์นะก็แท่ง day นะครับแท่ง day เนี่ยก็เป็น แท่งแดงแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะเขียวไปสองแท่งแดงนะครับถ้าเรามองว่า มันจะขึ้นนะครับตรงนี้มันเคลื่อนที่เป็นสองคลื่นอยู่เลยนะครับก็ยังมี channel ตัวนี้นะเป็นตัว control ยังไม่ break channel นะครับเพื่อน <coughs> ก็ถ้ามันจะลงนะนี่มันจะลงมา สองพันสามร้อย โดยประมาณผมว่าโอกาสปรับตัวเป็นขาลงเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งถ้าลงมา สองพันสามร้อย เนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อย ปลายๆนะครับตรงนี้ <coughs> น่าพิจารณารับของนะถ้าในมุมผมนะครับเพื่อนแต่ว่ามันยังมี gap ที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพื่อนๆก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะหลุด สองพัน หรือเปล่านะมันก็น่าสนใจนะตรงนี้นะ สองพันหนึ่งร้อย ตรงนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายที่น่ารับนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะลงมาให้ไหมนะครับก็ถ้าเมื่อไหร่มันทุบแรงนะจังหวะนั้นนะก็ผมก็จะรับของจริงๆนะตรงนี้นะ อ่ะตอนนี้มันยังไม่ Sto มันยังไม่ oversold นะกลับไปเด้งขึ้นอีกแล้วนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอดูนะ Sto ใน time frame day เนาะ oversold ตรงนี้นะครับตรงนี้เริ่มสะบัดนะ อยากได้เป็นท่าคล้ายๆตรงนี้นะลงแบบพืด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 นะครับอ่าลงมา สองพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราจะกดของกันขึ้นไปนะครับ โอเค มาดูในสี่โมงกันหน่อยนะครับสี่โมงก็ นี่ขึ้นไป overbought นะครับคล้ายๆ บิทคอยน์ เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้กรอบชนกรอบ channel ด้านบนนะตัวนี้อยู่ในระยะกลางเนาะชน อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับแล้วก็เริ่มหักหัวลงนะครับเพื่อนเกิด divergence เล็กๆตรงนี้แล้วนะครับก็รอลุ้นกันดูนะแถมมีแท่ง engulf เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงนะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับถ้ายังแดงต่อเนื่องหรืออยู่ทรงๆประมาณนี้เนาะก็น่า sell เหมือนกันนะครับตัว Ethereum นะครับ มาดูหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับโอ้โหแท่งแบบมหึมานะครับเพื่อนไม่รู้เกิดอะไรเดี๋ยวแอบอ่านหน่อยดิมีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนาะ เขาบอกว่า อ๋ออันนี้เป็นข่าวเมื่อวานนี้แล้วเนาะ โอเค เขาบอกว่ามีเงินมี ไหลเข้านะสิบห้าวันติดนะครับแต่ก็ยังดูราคาทรงๆนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะ ยกยกโลมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีแนวด้านล่างตรงนี้เนาะ น่าสนใจยกโลไหมนะโอ้ยนี่ไงปิดแท่งแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวรอดูอีกแท่งหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามันจะลงพืชได้ขนาดไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้ามองเป็นชุดมานะ A B C X A B ผมว่าตรงนี้นะอาจจะลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับอีกสไปหนึ่ง ไป สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ผมมั่วนะแต่ว่าลองไปพิจารณาดูนะเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้จึกจึกปื๊ดขึ้นไปนะเออก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหลุด สองพันสี่ร้อย แปดสิบ โซนนี้ลงมานะครับก็น่าจะไหลเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ลองไปลุ้นๆกันดูนะครับบางทีมันอาจจะขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยนะอ่ะก็ไม่แน่นะครับแต่ว่าตรงนี้นะเพื่อนๆดู ตัวเนี้ย Sto นะ อ่ารอตอนมัน oversold นะครับแล้วเราค่อยรับของก็ได้นะครับเพื่อน ไม่ต้องรีบนะ ตรงนี้เนาะรอให้มันเกิดแท่งเขียวหรือเริ่ม sideway แล้วนะครับแล้วเราค่อยยิงขึ้นไปก็ได้นะครับตรงนี้นะ มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับเพื่อนตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าเนี่ยทุบปลอมๆไหมนะครับแล้วก็เพื่อนยิงขึ้นเป็นคลื่นแรงๆนะครับเพื่อนตรงนี้นะ A B C X A B C นะหรือ A B C X A B C อ่า มีได้สองแนวนะ ลองตีดูก่อน <coughs> แถวๆนี้ก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ในโซนแถวๆขอบตรงเนี้ย สองพันห้าร้อย กลางๆปลายๆ นะครับ ก็ค่อยขายก็ได้นะถ้าถ้ามองว่าขึ้นนะครับตรงนี้นะก็รอรอรับตอน Sto หนึ่งชั่วโมงลงมา oversold แล้วเริ่มหักหัวนะครับเพื่อนตัวนี้นะน่าสนใจแต่ไม่ควรหลุด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยว แอล ที ซี นะครับ แอล ที ซี เริ่มไหลช่วยด้วยนะผมเองก็ไปกด long ไว้นะ <laughs> ตั้งนานแล้วนะครับเพื่อนติดดอยอยู่เนี่ยแถวโซน อุ้ยไม่ใช่โซนนี้นะแถวโซนเก้าสิบเอ่อเก้าสิบเจ็ดนะครับยัง ยื้อและถือต่อนะครับเพื่อนก็เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับตรงนี้นะกลัวมันจะไหลเหลือเกินนะแต่ก็ลุ้นๆนะครับตัวนี้นะก็ลุ้นให้มันลงมาสักนิดสักหน่อยพอนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะก็ นับคลื่นแล้วก็เป็น A B C จบแล้วนะครับไม่รู้ตรงนี้เป็น X แล้วก็ลงแรงๆต่อหรือเปล่านะก็เสียวไส้แตกเหมือนกันนะเพื่อนตัวนี้นะก็ลุ้นวัดใจวัดใจนะครับตัวนี้ก็เริ่มเป็นแนวเด้งๆนะครับ มาดูภาพ week นิดนึงนะ <coughs> week นี้ก็ปิดเป็นสีแดงเสี้ยนล่างนะครับ แล้วก็ cross แล้ว Sto cross แล้วนะครับเพื่อนซึ่ง Sto cross แล้วในรอบที่แล้วเนาะ ลงมาให้รับของแล้วก็เด้งขึ้นเขียวสอง week อ่าขึ้นไป break high ได้นี่ตัวนี้นะครับอ่าถ้ามองใน loop ตรงนี้นะตัวนี้ขึ้นเวอร์นะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ มองได้เป็นแนวตรงนี้ด้วยก็แหมก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าโอ้โหมันมันลงมาลึกเกินนะครับเพื่อนๆก็อยู่อยู่ในแนวนี้แหละนะผมก็คงไม่เติมของแล้วนะครับสำหรับ แอล ที ซี เนาะก็รอลุ้นนะครับว่ามันจะไป moon นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นชุดรับของนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่ามาดูใน time frame day เนี่ยใน day นะครับเพื่อนก็จะมีแนวรับใน Stochastic นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เกิด divergence แล้วนะครับเราก็ลุ้นนะว่าให้มันเบรกเก้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะมันไม่ยอมเบรกสักทีนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันต่อนะต่อเนื่องนะครับว่าเมื่อไหร่มันจะเบรก <laughs> เออโอเคจะประมาณนี้นะครับตอนนี้ราคาแบบเริ่มไหลลงนะครับก็เริ่ม เด้งขึ้นไปต่อไม่ไหวนะครับ ตรงนี้นะยังไงก็ตามต้อง break spike นี้ไปให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมัน มันก็ยังมองขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อน แต่ตรงนี้นะครับก็ผมก็ลุ้นนะว่าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งใหม่นะครับ แล้วลงสองมาตรงนี้นะอ่าแล้วก็เลือกทางตรงนี้นะครับ ว่าลงต่อหรือเด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดสินใจ หรือจะดูตอน Sto สี่ชั่วโมงนะลงมา oversold นะครับแล้ว cross up ขึ้นไปเนาะก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับ เพื่อนคล้ายๆจังหวะประมาณตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะก็ ไหลลงมาแล้วจ้านะครับ ก็ขึ้นไป overbought นะครับใน หนึ่ง ชั่วโมงนะไม่ผ่าน high เดิม high เดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ผมว่าปรับตัวเนี่ยลงมาแถว แปดสิบสี่ โดยประมาณนะก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่เราวางแผนกันไว้หรือเปล่านะครับ มาเลือกทางกันอีกทีนึงนะครับ หรือจะไหลลงเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนตัวนี้นะผมยังลุ้นอยู่ว่าเนี่ยเด้งประมาณอย่างเงี้ยขึ้นไปนะแถว เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ผมจะไป exit บางส่วน <laughs> จะประมาณนี้นะครับ ขึ้นไป pull back ตัวเส้นหน่อย แล้วเดี๋ยว <laughs> เจอ action หน่อย จะขายออกบางส่วนนะ เอาทุนคืนกลับมามาถือไว้รอมันย่ออีกทีหนึ่งนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ทั้ง สาม ตัวเนาะโอเค คลิปยาวแล้วนะครับเพื่อนอ่ะแต่วันนี้นะครับก็เอาเป็นว่านะครับ Bitcoin Ethereum นะครับ แล้วก็ แอล ที ซี เนาะทั้งคืนนะครับ ขึ้นมาตลอดนะฮะต่อเนื่องแล้วก็มาโดนทุบเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมว่ามันมันมีโอกาสซ่อนอยู่นะ ซึ่งถ้าลงมานะ ผมใช้ strategy เดิมๆเลยนะเพื่อนก็คือรับที่ low ก่อนหน้านะครับเพื่อนก็รอบนี้เนี่ย low จะอยู่ที่แสนกับสามร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรับที่ เก้าหมื่น เลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะรูดลงไปได้ขนาดไหนนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครือนะคือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ